갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.
แล้วค่อยนำมาโขลก มันจะทำให้ตำได้ง่ายกว่านะคะ ยังไงคะ น่าทานไหม นี่คือเครื่องที่จุนเตรียมไว้นะคะ หลังจากที่เราต้มมาแล้วอะค่ะ จุนก็เอามาโขลกด้วยกัน มีหัวหอม มีกระชาย มีพริกค่ะ ว้าว สุดยอดไหมคะ น้ำพริกนะคะ ที่จุนโขลกไว้เพื่อทำน้ำยาป่านะคะ กลิ่นหอมกระชายมากๆเลยนะคะ ใช้วิธีการตำแบบนี้นะคะ จุนไม่ได้ใช้เครื่องบด ตำแบบแล่นใบนะคะ ได้อารมณ์จริงๆนะคะ จะกินทั้งทีต้องได้กินของอร่อยนะคะ ทำเองนี่สุดยอด สะอาดแน่ๆ ปลากระป๋องลงไปค่ะ เพราะนี่คือน้ำยาป่า ปลากระป๋อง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 สูตรลูกแม่ชมค่ะ อร่อยแน่นอน นี่นะคะ หลังจากที่เราใส่เครื่องแกงไปเสร็จแล้ว แล้วเราก็ใส่ปลาเห็นไหม เนี่ย เราก็จะได้เครื่องแกงที่เข้มข้นมากๆ สุดยอดมากๆเลยนะคะ มาค่ะ หลังจากที่น้ำเดือดแล้วเห็นไหมคะ ว้าว หอมมากเลยค่ะ เราก็จะมาใส่เครื่องแกงกันนะคะ เครื่องแกงที่จุนโขลกเอาไว้นะคะ มีพริกแห้ง มีหัวหอม มีกระเทียมนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีกระชาย เห็นไหมคะ แล้วก็ตอนหลังจุนก็ใส่ปลากระป๋องลงไปแทนการใช้ปลาทูนะคะ สะดวกมากๆ ไม่ต้องแกะมือไม่ต้องเลอะนะคะ มา มาหั่นนะคะ เอามาหั่นซอยๆก่อนนะคะ รวมทั้งหัวหอม กระเทียมนิดหน่อยนะคะ แต่ตัวพริกแห้งอ่ะจุนต้มก่อนแล้วค่อยนำมาตำ เวลาแบบนั้นมันจะตำง่ายนะคะ ก็ถ้าเราใช้เครื่องบดอะค่ะ เราจะไม่เห็นเนี่ยนะคะ texture นะคะ เนี่ยค่ะ ความแบบแล่นใบของเขาแบบนี้นะคะ เพราะว่ามีคนที่ชอบกินแบบซาดิสเหมือนจูนไหมคะ คือต้องต้องเห็นแบบนี้ค่ะ เห็นแบบนี้ คือไม่ใช่แบบว่าละเอียดไปหมดเลยนะคะ จูนจะไม่ชอบอะค่ะ จูนชอบแบบให้มัน อ่า เนี่ยพอใส่แบบนี้ไปเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ใส่ปรุงเครื่องได้เลยนะคะ จูนก็จะใส่เป็นตัวกะปิเนี่ยค่ะ เพิ่งไปซื้อมาค่ะ ก็มีคนที่เขาแบบเป็นคนอีสานเนาะนะคะ เขาจะแบบว่า ชอบทำอาหารอีสาน แล้วจุนก็จะตื่นเต้นนะคะค่ะ ก็ใส่ประมาณเท่านี้ ตาจะปูดไหมนะ นะคะ ใส่กะปิลงไปตอนนี้ค่ะ บางคนบอกว่า อ้าว จูนทำไมไม่ใส่ตอนที่ใส่ ลงไปในนั้นน่ะ ไม่รู้สิ รู้สึกว่าใส่ไปตอนที่มันปรุงเครื่องมันน่าจะอร่อยกว่านะ ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรใครเนาะ เราชอบแบบนี้ค่ะ นะคะ ใส่กะปิค่ะหอมมากเลย นะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าหน่อยนึงนะคะ หืม เจ้มจ้นมากเลยค่ะเจ้มจ้นนะคะก็ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ ไม่อยากใส่เยอะนะคะใส่แค่นี้พอ พอให้หอมนะคะไปเคี่ยวจนมันจะต้องแบบอะไรยังไงมากหรอกค่ะเพราะว่าน้ำยาป่า เท่าที่ ทำการศึกษาแล้วก็ทานมานานพอสมควรนะคะ คือคนอีสานอ่ะเขาจะเร็วนะคะเขาจะเป็นคนทำอะไรว่องไว นะคะ แล้วก็จะทานอะไรแบบแซ่บๆหาอะไรตามป่าตามในบ้านเขาได้เขาก็จะใช้เป็นตัวนั้นนะคะก็จะใส่เป็นเกลือ นะคะ ไม่ใส่น้ำปลา เพราะเราใส่น้ำปลาร้าไปแล้วใช่ไหม ชอบ น้ำเนี่ยมันเดือดตลอดเวลาอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวชิมก่อนเป็นไงบ้าง ไม่อยากจะไม่อยากจะชมตัวเองนะจะบอกว่าอร่อย อืมอร่อยมากเลยค่ะ เผ็ดมากนะคะถูกใจพัสซี่นะคะใส่เกลือนิดนึงค่ะ ใส่น้ำปลาร้าอีกหน่อย หลังจากนั้นนะคะ ก็จะใส่ นี่นะคะลูกชิ้นกับขาไก่ที่จูนต้มจนเปื่อยแล้วนะคะ ต้มไว้ก่อนเลยนะคะเพราะว่าเราจะเอาพวกไขมันกับพวกของเสียต่างๆที่อยู่ในนี้ค่ะกลิ่นคาวต่างๆนะคะให้ออกไป เนาะเนาะอันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นปลานะคะของจากมหาชัยเลยค่ะ ใช้อย่างดีนะคะเราเลือกทานเราทานเอง ส่วนหนึ่งค่ะที่เราจะใส่นะคะก็จะใส่เยอะเลยค่ะก็คือตัวต้นหอมนะคะจูนจะชอบใส่นะคะจะใส่เยอะ นี่ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดอีกนะคะเดี๋ยวจูนก็จะ ใส่ไว้ แบบนี้นะคะต้มไว้แบบนี้ก่อนนะคะนี่โอ้ นะคะเราก็จะไปทานกับ ขนมจีนนะคะขนมจีนลูกแม่ชมนะคะ ทานกับขนมจีนเลยค่ะจีนลูกแม่ชมนะคะแบบนี้เลยค่ะก็นำไปลวกนะคะง่ายๆเลยที่จะใช้เป็นสีฟ้าค่ะ นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ มีพกไว้ในบ้านนะคะ น้ำยามีนะคะ เราก็นำมาอุ่น ส่วนเส้นเราก็ทำเพิ่มได้ค่ะ ทำเยอะ พรุ่งนี้เราก็ใส่บาตรด้วยนะคะ เพราะเราเองก็ชอบทาน <laughs> ก็อยากให้พระได้ฉันอาหารดีๆที่เราทำเองด้วยนะคะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะยังคงทำอาหารไม่เป็น ก็ลองฝึกทำดูค่ะ สนุกดีค่ะ มันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งว้าวนะคะ เดี๋ยวปล่อยให้เขาเดือดนะคะ สักแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> อร่อยเลิศนะคะขนมจีนนะคะ หลังจากที่จูนได้นำไปต้มนะคะ ก็จะได้เส้นเหนียวนุ่มเด้งดึงแบบนี้นะคะ ต้มแค่สองนาทีเอง หลังจากที่เราแช่ไปแล้วสิบนาที เราอาจจะแช่นานหน่อยอย่างเงี้ยนะคะ แต่เวลาต้มสองนาทีเสร็จนะคะ ได้เส้นออกมาแบบนี้เลยค่ะ เหนียวเด้งดึงแบบนี้เลยค่ะ นี่ โอ้ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เส้นยาวแบบนี้เลยนะคะวิธีการทำง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทานขนมจีนกัน